ว่าแต่นี่เราเสร็จธุระแล้วไปทานข้าวกันต่อไหมครับ
อ๋อ อืม พอดีน้ำชามีนัดทานข้าวแล้วอะค่ะ
นัดทานข้าว
ทานข้าวหรือยังคะที่รัก ไปกันเถอะค่ะที่รักเขาจองร้านที่ตัวเองชอบไปด้วย
ไปก่อนนะคะคุณภู
ขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยอย่าไปคิดมากเลยมึง
ขอบใจแกมากนะเว้ยอยู่เป็นเพื่อนฉันตลอดเลยวะ
จิ๊บจิ๊บ
ที่นี่มีนกเหรอวะ
กูไม่ได้หมายถึงนก กูหมายถึงเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
แต่ก็ ขอบใจแกมากจริงๆว่ะ ไม่ได้แกฉันคงแย่น่าดูเลย
โอ้ย เทียบไม่ได้เลยที่มึงซื้อของให้กูเนี่ยนี่ยามาฮ่าฟาซิโอไฮบริดนะ ทำให้กูได้มีอาชีพนะเว้ย
นิดหน่อยนะคันนี้มันซื้อง่ายผ่อนเดือน 1,000 กว่าบาทเอง จริงๆแกเองก็ซื้อได้นะเว้ยฉันเห็นนักศึกษาใช้กันเพียบเลย
นี่มึงรวยขนาดนี้มึงซื้อผ่อนให้กูเนี่ย
จะไปซื้อสดทำไมอ่ะใช้เงินให้เป็นดิ เป็นเศรษฐีไม่ได้โง่นะเว้ย นี่ ว่าแต่ วันนี้แกไม่รับออเดอร์วะ
เออแม่งเงียบเลยวะ อ่าฮะ แบตหมด โอ้
เอาเฮ้ยไปไหนอ่ะ
ชาร์จแบต
ชาร์จที่ไหนวะ
เอ้าก็ชาร์จที่รถสิวะนี่เขามีพอร์ตติดตั้งอุปกรณ์เสริมเติมสไตล์เท่ได้ไม่ซ้ำใคร
เจ๋งว่ะ
พูดถึงนั่งคุยมึงแบบเนี้ย นึกถึงตอนที่กูช่วยมึงจีบน้ำชามกันเนาะ
ฉัน กับน้ำชา
ใช่ดิ ผมโสดครับทุกคนผมโสดครับ
เฮ้ยไอ้ขยเยเบาๆอายเขา
โหกูถามมึงจริงเหอะไม่อยากมีแฟนเหรอวะจะได้ไม่เมื่อยมือ
เฮ้ยไม่มือเลยวะ
อ๋อจะได้มีคนช่วยจดเลคเชอร์ไง
ตกใจหมดนึกว่าทะลึ่ง บ้าเอ้ย นี่ พูดตามตรงนะเว้ย อยากมีเหมือนกันว่ะ แต่ ไม่กล้าจีบเขาอะ
แค่นี้เองมึงเอาดอกไม้ไปเขาสิวะ
จะไปเอาดอกไม้ที่ไหนวะนี่อยู่มอมีที่ไหนแล้วดอกไม้อะ
มึงรอนี่ นี่
เฮ้ย
เอาไป ออกมาให้ละ
เจ๋งว่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาเขิน
เฮ้ยลองดู
เงา เฮ้ยเฮ้ยขยเย
กินอะไรเนี่ยไม่รู้ดิวันเนี้ย
คุณ
น้ำชาค่ะ
ดอกไม้ครับ
อุ้ย เอามาทั้งกระถางเลยเหรอคะ ขอบคุณนะคะ คุณภู ไป
ไอ้เย เขารู้จักชื่อฉันวะ ดีใจวะ แต่ว่าเอาจริงอะ เรื่องน้ำชา ฉันยังจำไม่ค่อยได้เลยวะ
ว่าแต่ตอนนี้มึงกับน้ำชาเป็นไงบ้างวะ
น้ำชาเขามีแฟนใหม่แล้ววะ
เอางี้มึง กูเล่าอะไรให้มึงฟัง เผื่อมึงจะนึกออก
ได้เลยเพื่อน ว่ามาเลย
คือมึงอะ มึงเคย แต่ ฮัลโหลครับพี่ ซอยที ซอยสี่ อ๋อครับครับเดี๋ยวรีบไปครับครับครับได้เลยพี่ ครับ
เพื่อนเล่าก่อนได้ไหมเมื่อกี้ คือฉันเคยอะไรนะ
มึงเคยไปครับพี่เคยครับใช่ครับตอนนั้นซอยนั้นจำได้ครับพี่เดี๋ยวรีบไปเลยครับอย่าเพิ่งเอาคนอื่นครับรถผมแรงมากไม่ต้องห่วงเลยครับ
ไอ้ขยเย
ครับ
ไม่
ครับพี่เคยไปครับแป๊บเดียวครับโอ้ไม่ต้องห่วงครับใกล้ๆแค่ไหนได้ครับผมไฮบริดประหยัดอยู่แล้วครับ
ไอ้ขยเย ไอ้ ให้เพื่อนยังไม่เล่า
เฮ้ยมึงรอก่อนกูทำงานก่อนได้ป่ะเดี๋ยวไม่มีคนแย่งแป๊บเดียวกูมาเล่าให้ฟัง
เฮ้ย
เจอกัน
ไอ้ขยเยไอ้แกทิ้งฉันมาอย่างงี้วะขยเย อะไรของมันวะ
ดีนะที่เราถ่ายรูปเก็บไว้ ขาว เปิดไหล่ด้วย น้ำชา คืนนี้แหละฉันจะเผด็จศึกเธอ เธอจะต้องเป็นของฉัน <laughs> อะ หัวคนรวยมันแข็งยิ่งหาย หรือมันต้องต้มวะ นี่ดีกว่าของดี <laughs> เสร็จฉันแน่ น้ำชา <laughs>